สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีครับ เรามาอัปเดตนะครับนะฮะรุ่นรวยแสนล้านกันนะครับนามาอัปเดตรายการกันครับนะหากชอบใจกันไหนนะฮะสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรได้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับเรามีมาแบ่งปันพี่น้องนะครับ มากมายหลายรายการเลยครับ มีทั้งงานเลี่ยมกรอบเป็นจากวัด และก็งานแบบไม่มีกรอบนะครับวันนี้เรามารับชมกันนะครับ ความสวยนะครับของเหรียญรุ่นนี้นะถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ยอดนิยมณเวลานี้นะครับนะเป็นเหรียญหันข้างสวยๆครับรุ่นรวยแสนล้านนะครับ เป็นที่ต่อจะรวยพันล้านนะครับ หากชอบใจกันไหนก็ทักมาได้เลยพี่นะ เดี๋ยวนี้ครับน้องขออนุญาตนะฮะตัดทุกองค์เลยนะครับ เพื่อให้พี่น้องได้รับชมความสวยของเหรียญแต่ละองค์นะฮะแบบการแบบใกล้ชิดกันเลยนะครับ นี่ฮะรายการนี้ครับรายการที่หนึ่งมาเป็นเหรียญนี้ฮะ เหรียญชุบเงินครับเลขค้นเบอร์หนึ่งห้านี่ครับ รายการนี้เลขค้นเบอร์หนึ่งห้านะครับองค์ที่หนึ่งนะครับรายการนี้น้องขอแบ่งปันนะฮะพี่ๆที่ นะครับนะพี่ๆที่อ่า สามร้อยนะฮะสามร้อย แปดสิบบาทนะครับน้องขอที่สามร้อยแปดสิบบาทครับรายการที่หนึ่งนะครับ ก่อนจะมารายการที่หนึ่งนะฮะไอ้ก่อนมารายการสองน้องขอนิดนึงฮะ รายการสัมมนาคุณนะฮะนี่ นะครับมีหนึ่งองค์นะครับเลขค้นเบอร์เจ็ดสี่นะครับรายการสัมมนาคุณยกลังเนื้อนวะหุ้มทองคำนะครับฝังเพชรเต็มสังกติเรียบกรอบท้องสูบฝังเพชรลงยานี่ครับราคาเดิมนะพี่ชายนะราคาเดิมครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับมีมาหนึ่งองค์นะครับนะใครไวใครได้นะครับพี่นะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทพี่นะฮะรายการนี้นะครับไม่ต้องนับเป็นการนะรายการนี้เป็นการสัมมนาคุณยกลังเลยนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สอง รายการที่สองครับรายการนี้นะเนื้อสามกษัตริย์ครับเลขคนเบอร์หนึ่งห้ารายการนี้ขอที่สี่ร้อยครับเมื่อกี้สามร้อยแปดสิบรายการนี้ขอที่สี่ร้อยครับพี่นี่ฮะ ย้ำอีกครั้งนะครับรุ่นนี้นะครับอยู่ที่สามร้อยกว่าบาทนะครับนะราคาจองที่สามร้อยกว่าบาทนะครับนะฮะลองเลือกที่ชอบลองเลือกถูกใจได้นะครับนี่ฮะ นี่ครับนี่นะ รายการที่สองนะครับ ต่อมาครับรายการที่สามนะครับรายการที่สามน้องขออนุญาตนะตัดก่อนนะ นะครับเพราะรุ่นนี้บอกเลยนะครับว่าเป็นหนึ่งรุ่นนะฮะที่สวยเลยนะฮะ นี่ครับพี่ ชัดไหมนี่ฮะ นี่ครับเลขค้นเบอร์พี่หมายเลขห้า นะครับสวยๆแบบนี้เลยพี่นะครับ นี่ครับรายการนี้เนื้อสามกษัตริย์นะครับขอที่สี่ร้อยบาทนะครับขอที่สี่ร้อยบาทพี่เนื้อสามกษัตริย์นะครับ ต่อมาฮะรายการที่สี่ เอ้ยเมื่อกี้ที่สามนะครับเมื่อกี้ที่สามนะต่อมารายการที่สี่ครับ นี่ รายการที่สี่ครับ เลขขนเบอร์เก้าสองครับนะสวยๆเลย นี่ฮะรายการนี้เป็นการเพ้นเสมือนจริงนะครับเพ้นหน้าหลังเต็มระบบนะครับ นี่ฮะเพ้นหน้าหลังเต็มระบบนะครับเลี่ยมกรอบมาให้นะครับจะสร้างเพียงหนึ่งร้อยองค์เท่านั้นนะฮะ นี่ครับ รายการนี้เปิดที่หกร้อยบาทนะครับเปิดที่หกร้อยบาทนะครับแค่ค่าเบเพชรนี่ก็เกินแล้วพี่นะครับ นี่ฮะรายการที่สี่นะพี่นะครับ หกร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่ห้านะครับพี่ชายนะครับรายการที่ห้าครับ นี่ฮะโอ้โห รายการนวะนะครับลายเสือครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งห้า นี่ครับเป็นลายเสือนะฮะลุงๆแบบนี้เลยนะครับนะหน้ากากเพ้นเสมือนจริงครับพี่นะครับรายอีกหนึ่งรายการนะครับที่น่าเก็บน่าสนใจมากครับรายการนี้นะครับขอเพียงที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งห้าพี่นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะอีกหนึ่งรายการนะว่ารายการบนๆเลยครับนะถือว่าเป็นรายการ top ๆเลยนะตอนที่พี่ท่านใดที่ยังไม่ทราบนะครับนะฮะรายการ top ๆเลยพี่รายการนี้ขอที่ห้าร้อยบาทนะครับ นี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการนี้เป็นเหรียญประกบสองเป็นเหรียญหล่อนะครับเป็นเหรียญหล่อเนื้อสำริดนะครับหล่อ นี่ฮะเลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งด้วยพี่นะปกตินะพี่นะงานหล่ออย่างนี้นะนะนะจบที่ประมาณแปดร้อยพันสองนะครับเนี่ย ถ้าแบบไม่มีกรอบนะพี่นะเนี่ยพี่มองที่น้องที่ติดตามอยู่จะทราบดีนะฮะว่างานหล่อสองหน้านี่คือแพงมาก นะครับ แต่วันนี้ฮะเขามาพร้อมกรอบเลยนะครับมาพร้อมกรอบให้เลยนะครับผมขอที่เจ็ดร้อยบาทพอพี่นะฮะสำหรับรายการนี้ขอที่เจ็ดร้อยบาทพี่รายการที่หกนะครับ ต่อมาฮะรายการที่เจ็ดนะครับ นี่ฮะ นะครับต้องขออนุญาตตัดให้พี่น้องได้รับชมนะฮะเหรียญสวยๆทุกองค์นะฮะวันนี้ นี่ฮะรายการที่เจ็ดครับรายการนี้เป็นธงราธงชาตินะครับเนื้อกระไหลทองเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเจ็ดครับนี่ฝังพลอยฝังเพชรนะฮะที่สังคตินี่ฮะ นะฮะฝังเพชรนะฝังเพชรที่สังคตินะครับจะสร้างเพียงแค่สามสิบเหรียญในโลกนะครับจะสร้างเพียงแค่สามสิบเหรียญนะครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะฮะแบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นพี่รายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่แปดครับรายการที่ขออนุญาตไม่แกะนะครับรายการนี้นะครับน้องขออนุญาตดูเลข code number หน่อยฮะรายการนี้นะครับเป็นเนื้อกะลาตาเดียวนะฮะแกะเสมือนจริงนะฮะนี่ฮะแกะเสมือนจริงนะครับ สวยๆกันเลยนะครับนะเลข code number นะครับไม่ทราบเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดแล้วกันนะครับขอดูเลข code number หน่อยนะครับ โอ้โหถือว่าเป็นสวยมากนะครับถือว่าสวยมากเลยนี่ฮะเลข code number ห้าแปดนะครับ นี่ฮะ โอ้โหสวยๆพี่กะลาตาเดียวพี่รายการนี้น้องขอที่สามร้อยห้าสิบบาทพี่นะครับรับไปได้เลยนะครับสวยๆอย่างนี้นะครับเนื้อกะลาตาเดียวนะครับต่อมาฮะเป็นรายการที่เก้าครับนี่ฮะ รายการที่เก้านะครับรายการนี้เป็นเนื้อชุบเงินนะครับเนี่ยเรียกอะไรเงินเอ้ยกระไหลทองพี่โทษทีฮะเลข code number หนึ่งเจ็ดครับลงมาได้แปดพี่ยาแดงแรงฤทธิ์พี่นะครับยาแดงแพงเสมอพี่นะรายการนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบบาทนะฮะสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะฮะรายการที่เก้า ต่อมารายการที่สิบครับนี่มาตัดผมตัดให้ทุกองค์นะฮะอยากให้พี่น้องได้เห็นแบบสวยๆครับนะจะดูแบบง่ายๆนะครับนี่ฮะรายการที่สิบครับเป็นถุงเงินนะครับนะชุบเงินเลขโค้ดเบอร์หนึ่งเจ็ดเลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานไว้ให้ลูกไว้ให้หลานนะครับไว้ติดกระเป๋านะฮะพกพากระเป๋าได้นะครับค้าขายการงานนะฮะการเงินนี่นะได้แบบดีๆนะฮะเอาไปพี่ถุงเงินถุงทองพี่รุ่นนะฮะสำหรับรุ่นนี้รุ่นรวยแสนล้านครับรายการนี้นะครับกับผมขอแบ่งปันพี่น้องนะครับที่สามร้อยห้าสิบบาทพอนะครับสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่เอาบูชากันได้เลยครับรายการที่สิบนะฮะ มาลุยกันต่อครับพี่ชายรายการที่สิบเอ็ดนะครับน้องขออนุญาตตัดต่อเลยนะฮะ ชับชับชับอ่า รายการที่สิบเอ็ดเปิดออกมาครับเป็นเนื้อนวะนี่ครับนะฮะเลขโค้ดเบอร์หนึ่งแปดนะครับพี่ดูความสวยไม่ต้องห่วงพี่สำหรับรุ่นนี้นะครับหน้าคมชัดริ้วรอยนะฮะจีวรคมชัดนะครับบอกเลยว่าโอ้โหอีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่สุดมากนะครับและพี่ดูนะฮะถุงเงินถุงทองยันอักขระชัดเจนครับนี่ครับพี่ นะครับความสวยไม่ต้องห่วงพี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งแปดตอกหนอชัดเจนเนื้อนวะพี่รายการนี้นะขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สองครับโอ้โหรายการนี้ยอดนิยมหนึ่งรุ่นเลยพี่เนื้อมหาชนวนมวลสารเกล็ดกระดี่ครับโอ้โห นะครับดูอย่างนี้ก็สวยนะพี่เลขโค้ดเบอร์พี่หมายเลขหกสามรวมกันที่เก้ารายการนี้เนื้อเกล็ดกระดี่นะครับขอที่สี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สิบสองนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สามเป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับนะครับเนื้อกระไหลเงินนะครับมาดูเลข code number กันครับ เนื้อกระไหลเงินพี่เลข code number นะครับหมายเลข ยี่สิบแปดนะครับโอ้โห นะครับสวยๆอย่างนี้เลยพี่นะรายการนี้นะครับรายการที่สิบสามนะครับขอที่สามร้อยห้าสิบบาทครับนี่ฮะต่อมารายการที่สิบสี่ครับรายการที่สิบสี่ครับเป็นตอกโค้ดถุงเงินก้อนทองนะครับเป็นเนื้อสตะซาตินเลข code number หมายเลขเจ็ดรายการนี้เป็นเสมือนจริงน้องขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการนี้ขอสี่ร้อยห้าสิบบาทครับแต่บินนี้พิเศษให้สี่ร้อยพี่ใครไวใครได้ครับรายการที่สิบสี่ฮะต่อมาฮะรายการที่สิบห้าครับพี่ชายครับรายการที่สิบห้าน้องขออนุญาตตัดให้ชมเลยรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนมันม่วงเจาะหัวใส่ห่วงนะครับฝังพลอยสารมวลสารที่สังคติครับโอ้โห แต่ละรายการพี่นะชื่นใจครับนะฮะความสวยความคมพี่อ่ารายการที่สิบห้าพี่นี่ โอ้โหนะสายคลาสสิกพี่ก้อนเงินก้อนทองนี่ครับถุงเงินด้านหลังนะครับเป็นสามกษัตริย์ด้วยเลขค้นเบอร์หกแปดพี่โอ้โหเลขรวยนะครับรายการนี้เอาไปพี่สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะฮะต่อมาครับรายการที่สิบ ต่อมาฮะรายการที่สิบหกครับ นะครับรายการที่สิบหกครับรายการนี้เป็นแบ็คโรเดียมลายทองครับหรือว่าแบ็คโกลนะครับรายการนี้เป็นเนื้อสองกษัตริย์เลขโค้ดเบอร์ห้าสิบหกครับรายการนี้จะสวยเลยพี่เงาเงาสะท้อนงี้นะครับรายการนี้ขอที่สามร้อยแปดสิบบาทพอพี่นะครับขอที่สามร้อยแปดสิบบาทพอพี่รายการที่หกนะครับสิบหกนะฮะต่อมาฮะรายการที่สิบเจ็ดกับสิบแปดครับนะฮะรายการที่สิบเจ็ด สิบแปดนะครับนะตะกรุดสีทองนี่ครับหลุดหลุดออกนิดนึงนะฮะตะกรุดแผ่นทองนะฮะหลุดนิดนึงนะครับนะหลุดสององค์เลยนะครับวันนี้นะน้องขออนุญาตเปิดคู่เลยได้ไหมน้องขอเพียงแค่เจ็ดร้อยพอเลขค้นเบอร์เจ็ดเจ็ดนี้ด้านหลังนี้อันนี้สั่งไว้หลอกนะเงินทองนาคนะครับรายการนี้เป็น เลเซอร์นะครับพญานาคด้านหลังนะครับเลขค้นเบอร์สามแปดนี่ครับเป็นแผ่นทองนะฮะน้องขอที่องค์ละสี่ร้อยบาทนะครับแต่ถ้าใครรับคู่รายการที่สิบเจ็ด สิบแปดน้องขอเพียงแค่เจ็ดร้อยบาทผมพร้อมจะส่งให้ฟรีครับนะครับเท่าทุนเลยขาดทุนด้วยไม่เป็นไรพี่นะครับเอาไปบูชาขอคนรับได้นะฮะถามว่าสวยไหมสวยครับเนี่ยคลาสสิกไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่นะฮะไม่ได้มีอะไรแปลกๆนะครับแต่ถือว่าสวยเลยต่อมาครับเป็นรายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้านะครับเป็นล็อกเก็ตฉากทองนะอุดมวลสารหลังถุงเงินชุบสองกษัตริย์ครับนี่ฮะรายการนี้นะรายการที่สิบเก้านี่ฮะรายการนี้รับไปครับพี่ชายนะครับสวยๆอย่างนี้น้องขอที่ห้าร้อยบาทนะครับน้องขอที่ห้าร้อยบาทนะพี่รายการนี้นะครับรายการที่สิบเก้าเลขโค้ดเบอร์สี่สิบต่อมาครับรายการที่ยี่สิบครับรายการยี่สิบเลขโค้ดเบอร์หมายเลขหนึ่งครับนี่ฮะ รายการนี้โค้ดเบอร์หมายเลขหนึ่งขอที่หกร้อยบาทนะครับขอแพงกว่าหนึ่งร้อยนะฮะขอแพงกว่าหนึ่งร้อยแต่ถ้าใครรับคู่เอาไปพี่ หนึ่งพัน ได้นะครับรายการที่สิบเก้ากับยี่สิบครับเนี่ยฮะสวยๆกันเลยทีเดียวครับต่อมาฮะรายการยี่สิบเอ็ดนะครับน้องขออนุญาตตัดซีนให้พี่น้องได้รับชมความสวยกันแบบเต็มพิกัดกันหน่อยฮะรายการนี้ครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดโอ้โหรายการนี้สวยครับเป็นเนื้อนวะหมายเลข code number หมายเลขหนึ่งนะครับใครไวใครได้พี่ถูกใจปุ๊บโทรมาได้เลยเลข code number หมายเลขหนึ่งเนื้อนวะนะครับปิดแผ่นทองครับโอ้โหนี่ฮะนะฝังแผ่นตะกรุดทองคำนะพี่เนื้อนวะองค์นี้ฝังแผ่นตะกรุดทองคำนะครับจัดสร้างเพียงแค่สิบเก้าเหรียญในโลกนะครับทางฟ้าที่เก้าเหรียญในโลกนะย้ำว่าเป็นแผ่นตะกรุดทองคำนะครับตามรายการที่ทางวัดนะฮะเขียนมานี่นี่ฮะเนื้อนวะตอกเก้ารอบฝังแผ่นตะกรุดทองคำลุ้นนำเลิกนะครับจัดสร้างเพียงแค่สิบเก้าเหรียญในโลกนะครับมาดูเลขโค้ดเบอร์หมายเลขหนึ่งครับแน่นอนครับชัดเจนอย่างนี้นะครับผมบอกเลยว่าท่วมนะครับผมบอกเลยว่าท่วมสถานเดียวครับนี่ฮะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขหนึ่งนะครับเนื้อนวะตะกรุดทองคำครับนะครับขออนุญาตถ่ายรูปสักครู่นะครับเอาไปลงหน่อยพี่นะครับขออนุญาตถ่ายรูปเอาไปลงหน่อยนะครับนะรายการนี้ถือว่าเป็นรายการหนึ่งทีเด็ดเลยครับ โอ้โห สวยๆอย่างนี้พี่ เนี่ยครับ รายการนี้นะครับเนื้อตะกรุดทองคำนะครับผมขอที่แปดร้อยบาทนะครับน้องขอที่แปดร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ ต่อมาครับรายการยี่สิบสองนะฮะขออนุญาตตัดนิดนึงนะครับรายการยี่สิบสองครับรายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินเลขโค้ดเบอร์สี่สามนะครับเป็นลงยาไล่สีนะครับรายการยี่สิบสองนี้เป็นลงยาไล่สีรายการนี้ขอที่สามร้อยนะครับขอที่สามร้อยบาทครับรายการยี่สิบสองนะครับต่อมาฮะรายการที่ยี่สิบสามครับ รายการที่ยี่สิบสามครับนะโอ้โหรายการนี้ถือว่าเป็นรายการพิเศษเลยครับจัดสร้างน้อยมากเลยครับเป็นรายการกะลาตาเดียวแกะเสมือนจริงติดจีวรหลวงปู่ร้อยเหรียญเซอร์ไพรส์ประกบสองหน้าจัดสร้างเพียงแค่สามสิบเก้าองค์เราได้กับรายการเซอร์ไพรส์ส่วนใครเป็นได้รายการธรรมดาจะไม่มีสองหน้าแบบนี้ครับนะเลขโค้ดเบอร์สองเก้ารายการนี้จัดสร้างน้อยมากเพียงสามสิบเก้าเหรียญเท่านั้นพี่เราอยู่หนึ่งในนั้นนะครับโอ้โหบอกเลยว่าทุ่มๆบอกเลยว่าทุ่มๆพี่รายการนี้เอาไปพี่ห้าร้อยบาทพอพี่นะน้องขอที่ห้าร้อยบาทพอพี่รายการที่ยี่สิบสามครับต่อมาฮะรายการยี่สิบสี่ครับ ต่อมาครับรายการยี่สิบสี่ครับรายการนี้เป็นเนื้อสัตตะครับโอ้โห เนื้อสัตตะซาตินนะครับรายการนี้ต่อโค้ดถุงเงินก้อนทองนะครับรายการนี้เพ้นเสมือนจริงนะขอที่สี่ร้อยบาทเป็นพอพี่เลขคนเบอร์สองหกลงมาที่แปดนะครับขอที่ อ่ะสี่ร้อยบาทพอเนี่ยต่อมาครับเป็นลงยาน้ำเงินครับเนื้อกระไหลเงินลงยาน้ำเงินเลขโค้ดเบอร์หกศูนย์รายการนี้เอาไปที่สามร้อยห้าสิบครับรายการนี้เอาไปที่สามร้อยห้าสิบบาทพี่รายการที่ยี่สิบห้าครับ นะฮะต่อมาครับรายการยี่สิบหกครับรายการนี้เป็นเนื้อนวะคุยพื้นลงยาส้มลงยาจีวรนี่ครับรายการนี้ขออนุญาตแกะออกมาเลยแล้วกันนะครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งห้าเนื้อนวะผิวอ่องมันม่วงอย่างนี้นะครับลงยาส้มสวยๆพี่รายการนี้รับไปพี่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับรายการนี้รับไปพี่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ ต่อมาครับรายการยี่สิบแปดครับ รายการยี่สิบแปดโอ้โหรายการนี้ยังสวยเลยครับรายการยี่สิบแปดรายการนี้สวยเลยพี่ถ้าไม่แกะมองไม่เห็นแน่นอนรายการนี้เป็นเนื้อสำริดผิวลูกเกดกระดี่ต่อเก้ารอบหล่อโบราณเซอร์ไพรส์นี่ครับนี่นะจัดสร้างเพียงหนึ่งร้อยเหรียญเท่านั้นนี่ครับมีเกล็ดกระดี่นะครับงานคลาสสิกอย่างนี้พี่นะเก็บได้เก็บพี่ชายเลขโค้ดเบอร์เก้าสิบสามครับรายการนี้น้องขอแบ่งปันพี่น้องเพียงแค่สี่ร้อยบาทเอาไปบูชากันได้เลยครับนะสำหรับรายการนี้บอกเลยว่าสวยแน่นอนพี่รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ ต่อมาครับรายการต่อไปครับนะเป็นรายการที่ยี่สิบแปดครับรายการยี่สิบแปดมาเป็นรายการนี้ครับนะขออนุญาตตัดสักครู่นะครับรายการยี่สิบแปดเปิดออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงลมดำโค้ดก้อนทองรอบฝังแผ่นตะกรุดเงินหน้าหลังเรียบชุดอักฐิบริขารเลี่ยมกรอบครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งหกครับรายการยี่สิบแปดเลขโค้ดเบอร์หนึ่งหกพี่สวยๆอย่างนี้ครับนะนี่รายการนี้เอาไปพิจารณานะครับนะห้าร้อยห้าสิบบาทครับนี่สวยๆเลยนะเอาไปฮะต่อมาครับเป็นรายการต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเก้าเป็นแบ็คโรเดียมลายเงินลายทองลายหน้าครับโอ้ยหรือไม่ใช่ครับรายการที่ สาม เค นะแบ็คทองนาคครับโอ้โหเลขคนเบอร์หมายเลขเจ็ดนะครับรายการนี้สวยๆเลยนะฮะขอที่สี่ร้อยบาทพอพี่นะครับรายการนี้ขอที่สี่ร้อยบาทพอพี่นะฮะรายการนี้รายการที่ยี่สิบเก้าครับ ต่อมาฮะรายการที่สามสิบครับรายการนี้โอ้โหนะถือว่าสวยเลยนะเป็นนวะหลังเรียบจานมือใช่ไหม เอาไม่ใช่พี่เป็นฉากล็อกเก็ตนะครับโทษทีพี่ไปผิดใบนะครับเป็นฉากงาขาวนะฮะฉากสีงาขาวนะครับเป็นด้านหลังเป็นเหรียญเลขคุณเบอร์ห้าสี่เป็นทองแดงลมดำพี่นะฮะสวยๆอย่างนี้นะเป็นหน้าล็อกเก็ตรวยแสนล้านขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับรายการนี้ขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่นะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบครับต่อมาฮะรายการที่สามสิบเอ็ดครับเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับซาตินโอ้โหด้านหลังเป็นถุงชุบทองหรือเปล่าพี่นะครับเลขโค้ดเบอร์สองเจ็ดนะครับเลขโค้ดเบอร์สองเจ็ดรวมมาที่เก้านี่ครับรายการนี้สวยๆพี่ขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะฮะชุบน้ำทองคำพี่ถุงเงินถุงทองข้างหลังนะฮะขอสี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่นะรายการนี้รายการนี้สวยๆเลยรายการที่สามสิบเอ็ดนะฮะ ต่อมารายการที่สามสิบสองครับ รายการที่สามสิบสองก็สวยพี่โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อสามสัตว์เงินทองนาคเลขคุณเบอร์หมายเลขแปดเลขรวยฮะเลขคุณเบอร์หมายเลขแปดเลขรวยพี่นะรายการนี้ขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะขอให้เลขแปดห้าสิบบาทหน่อยพี่นะครับรายการนี้โอ้โห ช่ำๆเลยครับนะช่ำๆเลยพี่ นะรายการที่สามสิบสองนะครับ ต่อมาครับรายการที่สามสิบสามนะครับ รายการที่สามสิบสามพี่โอ้โหเนื้ออัลปาก้าลงยาแดงครับเลขคุณเบอร์สามห้ารายการนี้เอาไปสามร้อยนะครับรายการนี้สามร้อยบาทพอพี่นะครับต่อมาครับรายการถัดไปครับรายการนี้เป็นแบ็คโรเดียมลายทองฝังเพชรนะฮะเลขคุณเบอร์หมายเลขเจ็ดตัวเดียวหลักเดียวครับรายการนี้เอาไปสามร้อยแปดสิบครับรายการนี้เอาไปสามร้อยแปดสิบบาทครับบอกเลยว่านะฮะทุ่มๆเลยพี่รายการที่สามสิบสี่ครับ ต่อมาฮะรายการที่สามสิบห้าครับ นะสวยทุกองค์นะรายการที่สามสิบห้าเป็นเนื้อชุบสามกษัตริย์นะครับฝั่งเพชรสังกตินะฮะลงยาจีวรในฝั่งเพชรสังกตินะฮะเลขค้นเบอร์หนึ่งเจ็ดรวมมันได้แปดครับนี่ฮะรายการนี้รับไปพี่นะฝั่งเพชรเต็มสังกติด้วยรายการนี้น้องขอที่หกร้อยบาทพอพี่รายการนี้น้องขอที่หกร้อยบาทพอพี่นี่ฮะ รายการนี้พี่รายการที่สามสิบห้านี่ครับต่อมาฮะรายการที่สามสิบหกครับอาจารย์พี่เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสี่สามห้าอ่าต่อมารายการที่สามสิบหกครับรายการสุดท้ายนะฮะรายการสุดท้ายท้ายสุดครับรายการที่สามสิบหกนี่ฮะรายการนี้เปิดออกมาครับเป็นเนื้อกระไหลทองหรือเนื้อชุบทองเลขคุณเบอร์หมายที่สองรองหัวหน้าลงยาจีวรฝั่งเพชรเต็มสังกติรายการนี้ขอที่ห้าร้อยบาทพอพี่รายการนี้ขอที่ห้าร้อยบาทพอพี่รายการที่สามสิบหกนะครับ วันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่น้องท่านครับมีวันนี้มีติดตามสามสิบหกรายการหากชอบใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ